สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เป็นเกมในวันพุธครับ29 ตุลาคม 2568 ครับก็มี 1 ตัวมาฝากกันหน้าคลิปนะครับวันนี้ไปที่เกมเกาโชเซเรียอาอิตาลีครับในเวลา 2:45 เจนัวเจอกับเครโมเนเซ่นะครับสำหรับเกมในคู่นี้เจนัวปัจจุบันอยู่อันดับที่ 20 ครับก็ท้ายตารางเลยนะครับ3แต้มจาก 8 เกมเสมอ 3 แพ้ไป 5ส่วนเครโมเนเซ่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 11 ครับผมมี 11 แต้มจาก 8 เกมแรกครับชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 1 นะครับ เจนัวนัดล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งจะบุกไปแพ้โตริโน่ 1-2 4 เกมหลัง 5 เกมหลังในลีกเลยนะครับที่ก็ไม่ชนะใครจริงๆเนี่ยถ้าวัดเฉพาะในลีกเนี่ยก็ไม่ชนะใครปาเข้าไป 8 เกมแล้วนะครับผมสำหรับเจนัวนะฮะก็คือมันไม่ชนะใครเลยนะครับในการเล่นซีซั่นนี้นะครับส่วนในบ้านของเครโมเนเซ่เนี่ย แพ้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเสมอนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับอตาลันตา1-1นะครับ ก็ในเรื่องของตัวเล่นเนี่ยเจนัวมีเจ็บอยู่ประมาณ 3 ตัวนะครับโดยตัวรุกพวกเขาก็จะนำมาโดยพวก รุสลันมานินอฟสกี้นะครับแล้วก็หน้าเป้าน่าจะเป็นเจฟเอ็กเตอร์นะครับ ส่วนเครโมเนเซ่นะครับมีเจ็บไป 5-6 ตัวนะฮะตอนนี้ก็จะมีเจมี่วาร์ดี้นะครับเป็นตัวเก่านะฮะที่ก็พึ่งพาได้นะครับในการลุ้นพังประตู โจทย์ในวันนี้คือเจนัวบังคับชนะผมว่าสูสีเครโมเนเซ่แพ้ยากโอกาสจะบุกมาแบ่งแต้มสูงนะครับคู่นี้เชียร์ทีมเยือนครับเครโมเนเซ่ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันพุธที่ 29 ตุลาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ของ โรม่านะครับพบกับ ปาม่าครับโรม่าตอนนี้เนี่ยเล่นมา8นัดเป็นการชนะ6และก็แพ้2มีอยู่18แต้มด้วยกันนะครับขณะที่ทางด้านของ ปาม่าเองเนี่ยผลงานก็ยัง เอาแน่เอานอนยากนะครับเล่นมา8นัดเนี่ย เป็นการชนะ1เสมอ4และก็แพ้3มีอยู่7แต้ม ด้วยกันนะครับ ซึ่งสถิติของคู่นี้เนี่ย เมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย โรม่าครับ ชนะ ปาม่า ทั้งเหย้า และก็เยือนนะครับเกมเยือนเนี่ยชนะ 1-0 เกมเหย้าเนี่ยถล่ม5-0นะครับโดยเกมล่าสุดของทางด้านโรม่านะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะ ซาสซูโอโล 1-0นะครับขณะที่ทางด้านปาม่า เกมล่าสุดเนี่ยเล่นในถิ่นเสมอโคโม 0-0นะครับคู่นี้เนี่ยตามโจทย์เนี่ย โรม่า ต้องชนะ เม็ดหนึ่งไปก่อนนะครับ และถ้าอยากรับทรัพย์ต้องยิงเม็ดที่2ซึ่งผมยังดูว่าโรม่ายังน่าจะคว้าชัยไปได้ลุ้นเม็ดที่2เท่านั้นเองคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่โรม่าครับดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอเซนทุกท่านครับตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นการแข่งขันคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับทางอองเช่ครับลงสนามเวลา 3:05 น.ซึ่งทางมาร์เซย์นะครับหัวตาราง 9 นัดมี 18 คะแนนยิง 22 เสีย 9 ครับขณะที่อองเช่ 9 นัด 9 คะแนนยิง 6 เสีย 12 นะครับผลงานที่ผ่านมาครับมาร์เซย์ 5 เกมชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 แพ้มา 2 เกมติดนะครับในบอลยุโรปแพ้ลิสบอนแล้วก็ในลีกแพ้ลองซึ่งทั้ง 2 เกมเป็นเกมเยือนนะครับส่วนทางอองเช่ครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ล่าสุดก็เอาชนะลอริยองได้ 2-0 นะครับสถิติคู่นี้เจอกันมาร์เซย์ข่มมิดเลยนะครับชนะมา 4 จาก 5 ครั้งที่พบกันซึ่งวันนี้ตามเงื่อนไขก็ให้มาร์เซย์ต้องชนะด้วยความห่าง 2 ประตูนะครับก็มองว่าไม่น่าพลาดนะครับซีซั่นนี้มาร์เซย์ในบ้านชนะรวดทุกนัดนะครับ4นัด12 แต้มเต็มยิงไปถึง 16 ประตูนะครับวันนี้ตัวหลักในแนวรุกก็อยู่กันครบนะครับนำทัพโดยเมสันกรีนวูดครับเพราะฉะนั้น 2 ประตูไม่น่าพลาดครับคู่นี้ก็เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์ครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นคาราบาวคัพอังกฤษนะครับผมลงเตะหลายคู่แต่คู่ที่นำมาฝากกันเป็นคู่ของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สเปิดบ้านเจอเชลซีครับก่อนแมตช์เป็นเชลซีทีมเยือนที่บุกไปดูดีกว่าแบบต้องชนะเท่านั้น1ลูกเยือนพื้นเพื่อแค่รอดหรืออาจจะมีโอกาสขยับไปมาได้อีกหลังจากนี้ครับ วูฟในลีกอันดับ 20 เชลซีที่ 9 นะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาคือวูฟเนี่ยไม่ต้องคุยอะไรเยอะอยู่แล้วรวมๆเนี่ยคือแย่นะครับผมส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยนัดล่าสุดก็พลาดครับเป็นการโดนยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะเสียหายพอสมควรอย่างไรก็ตามมาเตะฟุตบอลถ้วยเนี่ยก็ต้องรีบฟื้นฟูศักยภาพลงมาถึงสติต่างๆกลับมาให้ได้นะครับผมมองว่าบอลถ้วยก็เป็นสิ่งที่สิงห์บลูเชลซีจะต้องเน้นนะครับเพราะว่าหนทางในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเอาจริงสำหรับหลายๆทีมมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกครับฉะนั้นบอลถ้วยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จผมว่าเชลซีจะมี rotation แต่ขุมกำลังเขาดีครับสำรองมีคุณภาพ squad depth อะไรต่างๆผมก็เชื่อใจได้อยู่ยิ่งมาเจอวูฟแฮมตันในสภาพที่ไม่ค่อยมีอะไรจะต่อกรเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นทีมเยือนบุกชนะได้เลยนะครับในช่วงเวลาปกติด้วยคราวนี้ก็ลุ้นแค่ว่าจะชนะออกมาด้วยสกอร์เท่าไหร่ฉะนั้นคู่นี้ขอมองไว้ที่เชลซีว่าจะทำได้ดีนะครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับมีความสุขและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ